สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีแล้วนะคะ วันนี้น้องกะทิอยู่ที่ฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้น้องกะทิมีรถ Ford Ranger นะคะ รุ่นนี้เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ XLT นะคะ รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ จะมีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้นะคะ ราคาออโต้จะอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะ ราคาอัปเดตเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าน้องกะทิแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ย ลูกค้าเนี่ยแต่งแบบเรียบๆนะคะ แต่ว่ากระจังหน้าตัวนี้น้องกะทิทำครอบ กรอบของกระจังหน้าเป็นสีดำด้านนะคะ ฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี จะทำเป็นสีดำล้วนให้กับคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะว่าจะเอาสีอะไร แต่ตัวเนี้ย สีเทาดำ เข้ากับกระจังหน้าที่ทำสีดำดุนะคะ อีกชิ้นหนึ่งเป็นไฮไลท์เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกันชนทรงหน้าแรปเตอร์นะคะ สังเกตได้กันชนด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นแบบสี two-tone นะคะ คู่กับสีบรอนซ์เงินประกบกับสีดำด้านนะคะ ซึ่งตัวชุดเนี้ยจะเป็นชุดของตัวแรปเตอร์เราเองเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อด้านข้างด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องกะทิจะพาไปดูเนาะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ ซึ่งตัวนี้น้องกะทิติดให้เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับตัว Ranger ที่เป็นสีแดงด้านนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยลูกค้าแต่งเรียบๆออกแนวหรูนะคะ แล้วก็ดุดันด้วยนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการติดซุ้มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นซุ้มที่มากับชุดกันชนด้านหน้าที่เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ สังเกตได้นะคะ โป่งล้อเขาจะไม่เหมือนซุ้มล้อตามปกตินะคะ ตัวนี้ก็จะไม่มีการยิง หรือเจาะรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นการยิงกาว สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ยิงซิลิโคนทับนะคะ สังเกตได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโป่งล้อที่รับกับหน้าหน้ากันชนของเรานะคะ ส่วนแม็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยแม็กของน้องกะทิเนี่ยล้อเดิมๆของ XLT จะเป็นขนาดล้อขอบ สิบเจ็ด นะคะ แต่น้องกะทิเปลี่ยนล้อให้เป็นขนาดขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็ก ตัวของ ฟูเอล นะคะ เป็นก้านดำนะคะ สีดำด้านนะคะ น้องกะทิมีลายล้อแม็กให้กับคุณลูกค้าได้เลือกนะคะ มีประมาณเยอะมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะประกบกับยางนะคะ เป็นยางของ Hankook นะคะ Dynapo นะคะ เป็นรุ่นซีรีส์ เอ ที ทู นะคะ ลายลายล้อตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะคะ ขนาดหน้ายางตัวนี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เนี่ยขนาดความสูงของหน้ายางเนี่ยจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ มันทำให้รถดูสูงขึ้นด้วยนะคะ สามารถถามน้องกะทิเข้ามาได้นะคะ ว่าอยากติดแบบนี้ต้องการแบบนี้รุ่นนี้ น้องกะทิมีลายให้เลือกค่ะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ ครอบแก้มโลโก้นะคะ น้องกะทิติดให้นะคะ อ่า XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยเราจะมีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ ในตัวพร้อมกับสีของกระจกมองข้างเนี่ยจะทำเป็นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้มาจากลายโรงงานการผลิตเลย นะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะจะเป็นตัวฟิล์ม ซึ่งตัวฟิล์มตัวนี้เนี่ยน้องกะทิเนี่ยก็สามารถให้คุณลูกค้าเลือกความเข้มได้นะคะ ว่าจะเอาความเข้มที่ สี่สิบ หรือความเข้มที่ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะ เลือกมาได้นะคะ ว่าต้องการแคมเปญแบบไหนเนาะ กันสาดค่ะ ติดให้จากทางโชว์รูมนะคะ ตัวนี้นะคะ ราวหลังคาค่ะ ตัวราวหลังคาตัวนี้เนี่ยน้องกะทิก็จะมีให้เลือกเหมือนกันนะคะ ว่าจะทำเป็นสีบรอนซ์เงิน หรือว่าเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นการติดเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นอ c เซสซอรี่นะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีการเจาะรถนะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ มาถึงทางด้านท้ายนะคะ น้องกะทิก็จะมีการติด liner นะคะ ซึ่งตัว liner ตัวนี้เนี่ยน้องกะทิติดให้จากทางโชว์รูมฟอร์ดของเราเลยนะคะ มาถึงทรงด้านท้ายอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราจะมีการติดครอบ มือเปิดพร้อมปลายดาบ เพื่อเพิ่มความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตให้กับรถของคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้เนี่ย แทบจะติดให้กับคุณลูกค้าแทบจะทุกคันอยู่แล้วนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ จริงๆแล้วกันชนเดิมของตัว XLT เนี่ยเราก็มีมาให้นะคะ แต่คุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยคือเปลี่ยนเราเปลี่ยนให้ฟรีนะคะ เป็น กันชนท้ายเหล็กของยี่ห้อ Outlander นะคะ ซึ่งตัว XLT เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ จุด เรายังคงใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ สามารถลากจูงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ เรามีมาให้นะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างในยามค่ำคืนในการมองเห็นนะคะ แล้วก็ในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันที่ด้านหน้าอีกทีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในของตัว XLT ตัวนี้นะคะ ค่ะ ภายในของ XLT ของเรานะคะ ชิ้นแรกเลยค่ะ ตัวเบาะหนังเนี่ยค่ะ จะเป็นเบาะหนังแบบ อ่าจากทางโรงงานเลยนะคะ จะมีขีบสีเทาดำด้วยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อมมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัว Cruise Control มาด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเรานะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ พร้อมระบบทัชสกรีนนะคะ ต่อ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้นะคะ เกียร์ของเราเป็นจะเป็นเกียร์แบบออโต้แบบ หก สปีดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาติดตามชมคลิปของน้องกะทิแล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องของน้องกะทินะคะ รบกวนฝากกดติดตามช่องของน้องกะทิทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งคือทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อน้องกะทิฟอร์ดปทุมธานีเช่นเดียวกันนะคะ น้องกะทิมีแคมเปญใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนพ่อค้าแม่ค้าพนักงานบริษัทข้าราชการนะคะ หรืออ่า รัฐวิสาหกิจนะคะ ก็คือน้องกะทิมีให้ทุกแคมเปญเลย แล้วก็พร้อมจบให้ลูกค้าทุกเงื่อนไขนะคะ เพียงแค่คุณลูกค้าโทรมาปรึกษาเรานะคะ เราจะมีคำแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ รบกวนฝากกดติดตามช่องของน้องกะทิด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องกะทิขออนุญาตไปส่งมอบรถคันนี้ แล้วก็เตรียมรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวยังไงขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า